No, I'm not alone. I know I'm not alone.
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้มันให้กล่องมานะครับ กล่อง อ่าเนี่ยนะหีบทองคำฉลองครบรอบสามปีนะครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก่อนที่จะลุ้นนะเพื่อนๆลุ้นอะไรได้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้นะครับ บอกกันด้วยนะครับ แชร์กันนะครับว่าได้เท่าไหร่กันนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาเปิดเลยนะครับ มันเป็นหีบทองคำครบรอบสามปีแล้วก็จะรอให้มันสามครั้งนะครับ หนึ่ง หนึ่งนะครับหนึ่งละ สองอ่ะสองแล้วนะ สามปั๊บเข้าให้โอ้ ฟิล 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 <laughs> คือได้ของโคตรกากเลยนะครับคือได้เงินเท่าไหร่วะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน สามแสนเลยอ่ะ มันเยอะเหรอสามแสน อ่ะก็พอได้นะครับเงินสามแสนนะครับใครได้อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้นะครับผมได้ของที่แบบโคตรห่วยเลยนะคือที่อยากได้คืออยากได้รูบี้เออจะเอาไปสุ่มในเดือนหน้าครับเพราะว่าเพชรก็น้อยนะ ให้เหอะรูบี้เนี่ย เกมงกไปไหนวะ อ่ะแต่ก็ช่างเหอะครับวันนี้ผมก็ได้ กล่องเอ้ยไม่ใช่ได้ได้กล่องนั่นแหละแล้วก็ได้เงินมาสามแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสามบาท เออ คุ้ม <laughs> ตรงไหนวะเออแค่นี้แหละครับเอาละครับสุดท้ายนี้ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์ครับแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ
อุ้ยเอาแล้วจุย